สบายดีพี่น้อง
ไปเอาขึ้นทั้งรถ
หึเอายังขึ้น
เอานมมันนั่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 น
มามามาเดี๋ยวคอยอุ้ม แทนจะไปขี่ไป
ไปไปเคลียร์แล้วลงได้หนึ่ง ช่องมันตามันดูให้ได้เฮ้ย
บ่บ่บ่นุ่งแต่ไม่เพิดยังก็ละ
ห้าม ไป
จังน้อยจะออกมาก่อน มาอุ้มลูกอยู่ไปอยู่ พจะไปจับได้ ขี่สัตว์ปูดแล้วก็ออกมาแล้วเด้อ อ้าวแต่เก่าเจ้าเข้าไปปูดแล้วก็ล่างลงออกมาลด แล้วก็ว่ากับแม็กแล้วว่าเข้าห้องน้ำเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง อะหยัง ตาตาหยัง อะหนัง เออ
ถ้าเป็นเข้าเป็นชั่วโมง ประมาณสองสามชั่วโมง
คอยก็ปวดคือกันเลย
ฮะ
คอยก็ปวดคือกันวะ
ถ้าจะปวดอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ถ้าจะปวดอะไรเงี้ย
ขี่จะออกเลยบ่ยากดอกปูดแล้วคอยก็ล่างแล้วก็ออกรถ
โอเคนี่
เอาลูกไปนุ่งส่งไป
แล้วสินางเผาเพราะจะนางเผาอีกจะตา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 
ไปพี่น้องว่าแม่เข้าห้องน้ำก็พาลูกปะ
ใช้แพรน่ะ
บ่จักแหละ
เอาแพรลูกเนี่ยไป
ใช่หันใจนี่ยืนอยู่แต่โดนบ่ไปเอา พาเมียไปอีกเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเมื่อยน้ำเมียอยากไปนี่เด้ อ่าฮะว่าหยอกซื่อมั้ยยัง
ไปลูกห้องเลยอยู่เวลา
นี่แต่อยากไปหันอยากไปนี่อยากไปหันอยากไปนี่อยู่บ้า เฮาผู้ขี้ข้านี่ก็จำเป็นต้องได้พาไปเออ บ่แม็กบ่มักไปหันไปนี่เลยอยู่ในเฮือนนี่พอแหละเออ
โอเค
<laughs>
อึ่งอ่างจะเป็นเหมือนมดเป็นเหยื่ออึ่งอ่างไหมลูก อืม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 
ไป
ลูกสาวอีแม่ แพงจะได้ค่ะ เปิดในห้อยแอร์ค่ะ
เออลืม เล็งบืนบืนอยู่ลืมมาเบรกมือลงไว้ เล็งบืนบืนอยู่คือบ่ไปว่าลืมมาเบรกมือลงอ้อ
เย็น
ฮ้อนพี่น้องเบิ่งในเหือแตกเหือแตนนี่
เย็นปะ
เย็นกลับไปสั่งแล้ว ฮ้อนปะนี่ อัดประตูก็พี่น้อง รถก็ยังบ่ได้ล้างพี่น้องเอ้ยขี้ฝุ่นเต็มอยู่
เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งไป
เบิ่งจอมันเนาะ
ยังลูกฮะ มาไปเขา เดี๋ยวอยากกินยังเดี๋ยวบอกแม่เด้อเดี๋ยวแม่ซื้อให้
โอเคไม่รู้
ยินบ่ อยากยังก็บอกอีแม่เลย ไปน้ำรถใครแน่เนาะพี่น้องประหยัดประหยัดแอร์อยู่เฮือน มาเปลืองแอร์อยู่รถ
ฮ่า ว้าวให้
ใครแน่มันบ่ได้เสียเสียเงินค่าไฟในรถนี่มันเสียเงินค่าแต่น้ำมัน
เออเบิ่งหมูไรเสียอะไรค่ะน้ำมัน จะเงินหัว
เปิดแอร์ในแอร์รถนี่ มันกินไฟแห้งมันคือ มันคือมีไฟอัน แห้งเลยเนาะในรถนี่แบบมันเปิดแอร์แบบ ปกติแอร์กินไฟแห้งเลย พาเมียไปเอาแบบลูกบอลให้ของลูกหลินนะนะ เมียสั่งมาแต่ เวียงพุ่นแหละพี่น้องสั่ง ก็เลยไปเอา ของอีน้อยๆอันนี้แหละ แมันบ่ลูก ของอีหละไปเขา มาบ่แหละบ่แล้วจังสิล้างรถมันอับ เอานอนเลยเด้ถึงแอร์แล้วเอานอนละ ป่ะพี่น้องไปพอกันอยู่พุ่นแหละเขาตั้น อาหารขายโทรศัพท์
อันนี้หันใช้โทรศัพท์เฮ้ย
ขายตรู อ๋อ ชื่อบ่เฮ้ย ปิด
ปิดแล้ว ปิดเลยจ้า
ปิดห้านมื้อนี้ ปิดปิดมื้อนี้ปิดห้านเขาปิดเป็นหมักสามะนาว นี่ห้านอัน ร้านขายอาหารทะเล จักแนมมึงไปจังคักอีหลีเว้ย มึงแน่ๆมึงคักอีหลี ใส่อยู่นี่บ่ ใส่แล้วเนาะเหลืองออกมาจกออกมา เดี๋ยวใส่น้ำมันก่อนพี่น้อง เหลืองบ่โลกฮะ
เจอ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 นี่เนาะ
ยังไปข้าว พาไปข้าวไปซื้อน้ำกินก่อนเนาะ
แม่เอิญนะลูกเอิญแม่ จะชื่อปะจะมึงไปอยู่จะชื่อ ลูกจักขี้ดื้อนี่เน่อ ขี้ดื้อนี่ได้นี่เลย โอ้ จะแย่ว่ะ จะแย่ว่ะ เด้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 สิลมทับกันเลยได้ลูกเฮานี่
ฮอดแล้วพี่น้อง
ซื้อจากสามถุงนี่ทำไม น้อยเนาะ ไอ้มันมีเลย
มันบ่มีหยังเลยเฮ้ย มีแต่หน่อไม้
บ่มี เออหน่อไม้ลงไปเอาหน่อไม้ จับไว้ สิลงไปเอาหน่อไม้จับอีหลาไว้บ่ลงก็อย่าแล้วซะเด้อ เจ้า
หืม
หรือว่าสิลงบ่ ลงน้ำข่อยบ่
เออลงก็ลง
ลงไปเอาหน่อไม้อ่ะจับอีหลาก่อนคุณลุงซิมก่อน เอาไว้
ไป ระวังลูกแดดเด้อ ตุ้ม
ผมจะได้กันทำไม ไปข่าวมายาข้าม ไปเขา สองถุง รุดก็บ่ได้บ่ได้สองถุงนั่น
สิบพัน ตัวนี้สิบพัน
คือบ่งามตัวนี้เนาะ
โอ้ยก็งามจำได้ละชื่อได้ไหมน้องพรแมง
น้องใบเข่าเอ้ยน้องใบเข่าเอ้ยยิ่งแน่
ยังเท่านี้ได้มื้อนี้ได้
งามเท่าไหร่
สามสิบล่ะ
นั่งคนนั้นแล้ว
เออยังเท่านี้ได้อันนั้นแล้วจมหาอยู่ว่านะ
งามเลยเอาบ่
อัน
น้องพรคือบ่มาว่ะ
จะเอา
หมวกเราเนี่ยเดี๋ยวได้ไม่ยิงเลย
พอดีเป็น
หมวกเราได้หมวกคนนี้ได้ไม่ยิงรถว่ะ
เป็น
ใบขาวใบขาว
บอกเขาว่าสามคนสี่คนจะได้เป็นคนนี้จะผู้ชายบ่
เอาบ่ล่ะ แมงเอาบ่
เฮ้ย
เอาก็เอา
เออเอาหมดบ่
เอาบ่แน่เลย
เอามืดกับบุรุษเนี่ยบ่
โอ้ยของเขาฝากให้เอ้ย
บ่ได้แล้วคนละเจ้าแล้วล่ะของใส่ใส่
ของเขาฝาก
ข้าวไว้ข้าวไว้ข้าวอ้าว
จ้า
อ้าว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 
มันก็เย็นเฉยๆมันเออ
น้ำเพิ่มกับบ่ชื่อบ่คนอาชีพนั่นเนาะ
ฮะ
น้ำเพิ่มห้าสิบ
ชื่อเมื่อกันยังบ่ได้อันนั้นว่าเลยไปตลอด จอมนะ หิวเนี่ยเคยหิวบน หิวบนทำไม
เงินเจ้าเหลือแล้วเจ้าไปให้ลาย
เหลือแล้วล่ะเบิ้ง
แล้ว
มัน
ลายเบิ่งก่อนหกสิบแปดสิบเก้าสิบหาทอนสิบพันล่ะเอ้ย
แมงกับหกสิบ เออเนาะ
อืม
ทอนไหมป้า
เออยาย
หมดเลยนะเด้อไม่มีเงินน้อยแล้วเด้อ
อืม มันมีเงินน้อยบ่
อืม
มาหมอสิบพัน
เงินน้อยพอดีทอนฮีตานะมาไอ้
แดดได้ลูกเอ้ย
จะเพลง
นาย ใบข้าว
มันนี่บ่มีคนหลายแล้วในแต่ก่อน
น้องใบข้าวปิดมาเบิ่งดูหน้านะ
โอ้ยเมื่อแล้วพอลังเมื่อก่อน
เขาเพราะว่าเขาอันนั้นเนาะฮะ
น้องพร ปิดมาเบิ่งดูหน้าน้องใบข้าวนะ
กินนาน้องแน่
โลกเลย
เอ
อืม
อ
อะไรก็คือบอกแม่เขา
จึง
คือทางแล้วเนาะลูกลูกพ่อ
คือค่ะ
คือพอเลยเนาะ
คือมาแล้ว ลูกพ่อได้ไหม
คือพอเลยเนาะใบข้าวเอ้ยอันนี้
อืม
ใบข้าวเอ้ย
เนาะ
ขอบใจ ขอบใจเด้อ
อ่ะมาฮอดบอลที่สองเลย
บนที่สาม
ไปเข้าบอลที่สามบอลที่สอง
มันเป็นบนที่สอง
ไปลงไป
เด้ซื้อ เอาให้ลงไปซื้อ
ไปลงลงก่อน
มันจะลงไปถ่ายคลิป
พอเด้อพอเด้อสะพอเด้อ
อืม
ลูกผม
แมน
ขอบอกกินลูกครอบคำเขียนมัน
อืมอืมชื่อ
อ้าวก็ลูกเขียดหลายหมูลูกกบน้อย
เป็น เฮาน่ะกินก็
เออ
ก็ได้อันนี้ เออ
เฮ็ดบ่พายเฮ็ด
รอนี่
อืม
ทิ้งลูกนี้
ดื้อจะรอเด้อน้องใบข้าวเอ้ย ดื้อจะรอซอยเนี่ย
บ่ได้ซื้อ เอาเห็น
จะ
บังดู
จะคิด
เฮ็ดเสียงอะไรบ่
นี่บ่น้องใบข้าว
เป็นแม่แม่ โอ้ทำสิ
เอ้ยเอ้ย
เอาอย่างเฮ้ย
ไม่เชยว่าเฉพาะจะรอเช้าพันห้าสิบห้าตัว ซอยแน่เห็ดซอยแน่กบซอยแน่สองสาว
จะรอหาเป็น เอาบ่เฮ้ยจะรอ
อืม
ว่าจะรอ
อืม
กบว่าวบ่
มันแบบ
สามสิบไปสิขาย
ไม่กินกบเขาเขาบ่อยกินกบเขากินกบได้ มันเฮือนเฮือนคอยไปกินกบมันเฮือน ถ่ายไม่ตู้
ไปพี่น้องลง
คลิปถ่ายไม่ตู้กับอัน
ลงรอบที่สอง มันบ่มีแนวกินซ้ำมาอยากได้เห็ดปวกเนาะ
นี่แต่จะรอเนาะ
มีแต่จิหล่อบ่มักจิหล่ออยู่
จะรอกับมันมันแพงพอกูสามสิบสี่สิบ น้อยเดียวหนึ่ง
ขี้ข้านใส่ขี้มันเนี่ยเนาะ ขี้ข้านขัวกินนี่
ขี้ขันทาเอาใส่ขี้ ไม่ได้ขี้ขันแล้วมันขวดเอามาแกงเส้นใหม่ขวดมันบ่แซ่บเลย
อืม
มาแกงเส้นใหม่อันแซ่บ
ว่าเมื่อบ้านสะพรมาเลยพี่น้อง
ยำดำนานี่คอยก็สิได้มาแกงหน่อไม้อยู่พุ่นแลบ้านเฮาพุ่นแลแกงกินกับข้าวมันจะไทยแหละ
เออ
อีหลากับเมื่อน้ำคอย
อืม
เมื่อนอนอยู่พุ่นแล้วน้อยเนาะ
เออได้
เฮาเมื่ออยู่พุ่น น้ำนาแล้วก็เมื่ออยู่พุ่นบัดยังมากอ่ะ มาขี่รถอันนี้นะ ขี่รถอันนี้เมื่อ ข้าเจ้าขี่รถอันอื่น อย่าบ่ไหวดอกบ่รอดดอกทางผีนี่ บ่ตกดูดูได้ มันแดดลูกเอ้ยหนไปสิได้กระแดดวิทย์บุวิทแดดจับชื่อ มังว่าเอ้ยหนไปกะ
อยู่ตรงหน้าแห่งแดดแล้วเนาะ
อืม ว่ามันขี่แล้วบ่คือเหม็นนะดิ
จักเด้ ปืดมึงดู
คันขี่ คันขี่นี่ได้สิ
แพมเบิร์ดก็บ่ได้ถือมาซ้ำ
โต๊ดโต๊ด <laughs> ตดเหม็น น้องแม่ข่าวตดเหม็นไหมลูก เห็นบ่ลูกลูกใช่ลูกเห็นบ่ แม่ข่าวเห็นบ่ลูก น้องแม่ข่าวเห็นบ่ลูกบ่ อืมอีแม่ แม่ว่าสิ แม่ว่าสิขายเลี้ยงผู้บ่าวแล้วได้ลูกรถคันนี้
โอเคได้บ่
<laughs> เพิ่งคือว่าว ตึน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 
พาพี่น้องมาพ้อกันอยู่บ้านสะพรพุ่นแหละ
จ้าจ้าจ้า จ้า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  จ้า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 
หยังลูกฮะ หืม ตอนนี้ฮอดบ้านสะพรแล้วเนาะ ฝนบ่ตกเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
น้ำกระบกน้ำห้วย
เป่งลงแล้วก็บ่ โอ้ยมันน้อยบัด บัดไปแล้วก็เต็มอยู่บัดมันเต็มอยู่ของหมูบัดมันพัง
อืม
เรือหนาม จงแหง บ้านจะค่อย เต็ม จะไปอยู่อะไรบ่ไปเขาอยู่เลย ห้ามแดดเลยได้ลูก อ้าว อยู่บนไม้ลูกอยู่บนไม้
ตอนนี้ก็สาวพร เริ่มสิ เฮ็ดหยังเฮ้ย
ว่าแล้วหมูที่ใช้น้ำยานาง พอดีนี่ได้ล้างรถแล้วนี่
อืม
เปื้อนเลย ล้างแล้วก็แค้นไว้ สองหาพันไปได้
อืม เฮ้ย
มา เบิ่งดู จืดหรือเปล่า ไม่อยากจืดไปได้นะเฮ้ย
อืม ปวดฉี่เลย
ปวดขี้กับไปขี้แล้วผมลูกไปอยู่นี่
ถ้าลูกมาจะไป เพิ่นเฮ็ดแซ่บได้เนาะเพิ่นเฮ็ด เมียบ่แม่เฮ็ดแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
เสียดายบ่มีผักอีตู่ใส่มันบ่หอม
ต้มเอาบ่วันนี้หรือนึ่งคือเก่า
ก็นึ่งเอาคือเก่าหั้นแหละ ยำมันเค็ม แซ่บอร่อย มึงดูซิมันก็
พอแล้วเผื่อนำบกจะนำมันก็เค็มแล้วเนาะ
นั่นแหละเม็ดเป็นนัว
ตัวค่อยซื้อมาบ่
เออ เม็ดจะมีมือกว่านี้ โอเคแล้วบัดนี้ ยำในนั่งจืดนี่กินได้แล้วแหละ ไก่เราบ่เห็น
อืม
มันอยู่นาเนาะคนบ่อยู่
อืม
จำเจี๊ยบสิได้ละ เป็นหนึ่งบาทหนึ่งชุกเลยค่ะมีแต่ แบ่งให้เขาป่าแน่
อืม
พ่อจะเพิ่นมีแนวกินจะเพิ่นค่ะ
โจนกินข้าวยัง
โอ้ยจะเพิ่นก็บ่ได้มีแนวกินนะ มื้อแลงวันก็กินข้าวกับมะม่วง
อืม
โอ้แซ่บอะไรเด้อพวก โหเบิ่งแน่
พูนโอ้ยเสียดายเลยเนาะ
ถอกซะอีกเอ้ย
มันล้นเลยเจ้าต้องเอาไปให้มันเชิงๆเอาไปเบิดนี่